ຝົນກຳລັງຊິຕົກຈ້າ.
ສະພາບມາແຕ່ຕະຫຼາດນະ ເມົາລົດເມົາລາງ. ມັນປົກກະຕິກໍເປັນຄົນທີ່ເມົາລົດຢູ່ແລ້ວນະ ເຮົາພັດບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຂີ່ລົດໃຫຍ່ຫັ້ນນະ. ແຕ່ອີກຢ່າງໜຶ່ງ ບາງເພດເຂົາບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເລີຍ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ກິນ ຄັນບໍ່ທັນ.
ອຶກກະທຶກອີກ ຄືແບບໃນລົດນະ ຄືມັນຂິວໄປເບິດແລ້ວ ພວກເຮົາເໝັນນະ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເລີຍ ມັນຄືຊິແບບຜ່ານດັງເຮົານີ້ກາຍເປັນກິ່ນເໝັນເບິດເລີຍເນາະ. ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີຕອນຄ່ຳພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ.
ມື້ນີ້ຫາຮ້ານບໍ່ໄດ້ເປີດ ຂອງກະມາແຕ່ຕະຫຼາດໄປຊື້ເຄື່ອງ ແລ້ວກະມັນບໍ່ມີຂອງຂາຍ ຄັນຊິເປີດຂາຍ. <laughs> ແລ້ວມື້ນີ້ຫາສັ່ງນົມມາ 20 ໂລ ແລ້ວກະມີຫົວໃຈແດ່ເນາະ ປາໝຶກ ພໍທັນໄດ້ເອົາມາ ເພາະວ່າລາຄາແພງ
75 ເດ້ເນາະ.
ລາວຂາຍໜ້າຮ້ານລະ 80 ບໍ່ໄດ້ຖາມວ່າຈັກລາວຊິລົດໃຫ້ເຮົາຫຼືບໍ່. ເບິ່ງຕິ ໄປອອກໝໍ້ກະທະໃໝ່ ຄຽດ
ກະທະຫັກ
ແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນ ປ້າລາວກໍລຳໄລໄດ້ ປ້າປີໃໝ່ລາວວ່າ.
ເອື້ອຍລາວມາເອົາໄຂ່.
ຢ່າລືມໄປຊື້ເດີໜູ ລາວສົງສານແຮງ.
ເອົາໄຂ່ກໍໄດ້.
ອັນນີ້ເຄື່ອງຂອງຊື້ມາ ຟ້າກໍຮ້ອງຫຶມໆໆຢູ່ ຟ້ານະຮ້ອງສອງມື້ແລ້ວ ມື້ວານນີ້ກໍຮ້ອງ. ດຽວຊິຂົນເຄື່ອງເຂົ້າໄວ້ໃນເນາະ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງນົມ ຊິເປີດກ່ອງ. ຄວາມຈິງຢາກໄດ້ຫຼາຍຢ່າງຢູ່ ແຕ່ແບບເອົາມາແລ້ວກະຄິດໄດ້ຫຼາຍຢ່າງ. ນີ້ ລາວຊິແພັກໃສ່ກ່ອງໂຟມມາໃຫ້ເນາະ ຖ້າ 10 ໂລ ລາວຈະບໍ່ໄດ້ໃສ່. ອັນໂຟມນີ້ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຊື່ໆເດ້ ເຮົາຊື້ກ່ອງລະ 20 ພັນ 25 ພັນພຸ້ນນະ. ເບິ່ງລູກຄ້າແມ່ສຽງມາເອົາເຄ້ກ ພວກກະສອບກະຊາມນັ້ນນະ ຄັນຢາກລ້າງກໍເອົາໄວ້ໃນນອກນີ້ກໍຍັງໄດ້ ມີສຽງ ເອົາເຂົ້າໄປກໍບໍ່ມີບ່ອນໄວ້ອີກ ເອົາມາຕັ້ງໄວ້ໃນໂຕນີ້ກໍໄດ້. ຢືນກໍຊິລົ້ມ ກົ້ມກໍຊິຮາກ ມາແລ້ວບໍ່ຈັກຢາກຂີ້ຢາກຮາກ. ຄືແບບ ຄັນເຮົາຍ່າງຫຼາຍໆນະ ດ້ວຍຄວາມທີ່ແບບມັນເປັນໃນທ້ອງນີ້ ຄືມັນຢາກຮາກຂຶ້ນມາ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ຮາກເດ້.
ກຳລັງປັ່ນປ່ວນ เราจะมาคัดแยกก่อนใช่ไหม
ມື້ຄືຊິໄດ້ເຮັດຫຍັງຢູ່ບໍ່ນີ້ນະ?
ເຮັດກໍແກະອອກແລ້ວກໍເກັບ.
ໄປເອົາມີດອັນມາໄຂເບິ່ງດູ ເອົາເຂົ້າໄປຖົງຂະໜົມເຈົ້ານະ. ດຽວຊິມາແກະກ່ອງນົມ ຟັງສຽງຟ້າຮ້ອງ. ປາດ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃຕ້ຕົ້ນໄມ້ເດີ. ອັນນີ້ເປີດໂໝດການບິນແລ້ວເດີ.
ຢ່າດັບເດີ ຂະໜ້ອຍມີອໍເດີ.
เบิ่ง
ต่อบ่
ค่านม ไผอ่านภาษาลาวได้แน่นี่
แต่ข่อยยังอ่านบ่ได้
นี่โอ้ แล้วก็เขียนงามอยู่
เขียนงามเด้เนาะอย่าคือคนสมัยตะกี้
สาวตะวันละว่า อันนี้
ทาแบ่ง
นม20 โล
ทางแบ่งเฮ้ยบ่แม่น
ทางเว หนองบัวทา โฟมนี่20,000นมค่ะ20 โล โอ้ มีคนถามสอนหลายแฮงเรื่องราคาแป้งนมอยู่พี่นะเขาเจ้าขายโลละเท่าไหร่อันนี้มันรวมนี่นะ1,480,000เด้อทุกคน
และอิหยังซั่นนี่ อ๋อ
นมหาเฮาซื้อหลายหาเราไล่ส่งให้ ก้อนละ73,000เนาะถ้าเป็นเงินบาทนะจะตกอยู่114 บาท 14-15 บาทนี่แหละ แล้วก็ค่าฝาก โอ้ย ค่าฝากเดี๋ยวนี้คือแพงขึ้นนับมื้อ
แพง70 บาทเนาะ
70-80 บาท
50,000 80บาทเนาะ
80
แต่เก่านะ20,000
มื้อทำอิฐเด้อฝากถือรถท่าปังทองนะ แต่ว่าเราเลือกได้ว่าสิฝากรถไสแต่ว่าด้วยความที่มื้อนี้นะนมร้านเราหาเขาเที่ยงและรถท่าปังทองหาคือมันออกวิทย์แหละข้อยก็เลยให้ฝากรถปักซองรถน้องบัวก็แพง อันนั้นหาเขาเอา20,000 30,000
นี่50
อันนี้ค่ะเสีย
โอ้โห ยังอยู่เหมือนเดิมเลยแข็ง
50,000 น่ะสองรอบแล้ว
เลยจ้า
นี่เด
สภาพส้วยงามอู้รู้สึกว่ารอบนี้สิโชคดี
งาม น่าจะมีแต่พรีเมียมบ่จัก
นี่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 โอ้
มาแต่ละหอบนี่มันจะบ่คือกันและเฮาหาบ่สามารถเลือกได้ว่าเฮาสิเอาแต่แป้งนมมันเด้อที่เฮาบ่เอาเอ็นมันเด้อค่ะ
เขาเจ้าก็สั่งมาเนาะเขาเจ้าบ่ได้เป็น
คือแบบมันเป็นแพ็ค
ปนกันมา
20 โลแบบนี้มา แล้วก็เราก็ให้เฮาแบบนี้เลยเด้อทุกคนป้าดน้ำแข็งอยู่ หอบนี่โฟมงามไหม ผัด20,000ได้บัดหอบโฟมขี้หลายๆหา 25,000เบิ่ง
เจ้า โฟมก็ยังคิดราคาเนาะบ่ได้โพด
เราก็เนาะเฮาซื้อเครื่องร้านเราเราก็บ่ให้ซื่อๆอีกนะ
คันเฮานี่ให้ฟรี
แท้น่ะเพิ่นน่ะกล่องกืออยู่
ก็ได้เงินเนาะตื่มกัน
แค่ก็ให้ซะ10,000ซะเนาะเฮ้ย ใส่น้ำก้อนให้
แม่น แพงโพด
หลายเราก็ถิ่มให้มันเก่าซื่อแต่ว่าร้านเราอะขายครบทุกอย่าง
25 บาท
แต่กี้ว่าอยากเอาปลายปีกมานำมาขายตัวอย่างบ่ได้ขาย
ปลาหมึกนะคือบ่เอามา
ก็75ซ้ำกันก็อยู่ปักซ่อง
ปลาหมึกน้อยๆนี่นะ
ปาดแข็งยังแข็งเป๊กเลยนี่นะเนาะ เราฝากให้วางเที่ยงนี่แหละ นี่นมก้อนหนึ่งสิได้หลายเอียงเด้ แต่ว่าเฮ็ดหาหั่นนะเทื่อละ5 โล10 โล กำไรแก
20 30
ได้นิดๆหน่อยๆหั้นแหละก็บ่ถึงขั้นว่าสิได้หลายเกิน ก็ใครกว่าบ่เฮ็ดแหน่จักหน่อยเนาะใครกว่าหายใจถิ่มไปละล้า คันสิว่าบ่ขายนมผัด เวลานมเบิดในร้านนะปิ้งอย่างอื่นผัดบ่ได้ขายเลยเห็นเด้ซะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอย่างอื่นเฮาก็เอามาลองนำแล้ว เอามาขายแจมแล้วหั้นนะ
ขายดีมันพอใจหมูเนาะ
และหลักๆลิ้นน่ะก็ขาดตลาดเบิ่งติขาดตั้งแต่เป็นเดือนแล้วจ้ะเนี่ย ยังบ่เห็นมาอยู่คันอัน
คนบ่นิยมเขาก็เลยบอกมา
มันก็ขายดีอยู่ได้ล่ะ ຂາດຕະຫຼາດ. ແລ້ວກະຫົວໃຈຫາກະພໍໄດ້ຂາຍຢູ່ ແຕ່ຄັນເຮົາປີ້ງແຕ່ຫົວໃຈ ຄັນຄົນມາຊື້ອັນບໍ່ມີນົມພັດບໍ່ແລ້ວ. ຄັນມາຊື້ນົມແລ້ວເອົາຫົວໃຈໄມ້ໜຶ່ງສອງໄມ້ນະ ເຂົາເອົາ. ເດ້ ລືມຕູດໄກ່ມື້ນີ້ຫະ. ໂອ້ ວ່າແລ້ວນະ ລືມຫຍັງແປກໆ.
ຂາຍໄປກ່ອນ ດຽວອອກໄປໃໝ່.
ວ່າຊິຊື້ເຂົ້າມາຕຸນໄວ້ນະ ພໍໄປລົດຈັກແລ້ວມັນກໍບໍ່ສາມາດທີ່ແບບ ມັນກໍຕຸນໄດ້ແຕ່ 3-4 ມື້ເນາະ ແຕ່ວ່ານົມເຮົາຫາໄດ້ຫຼາຍມື້ຢູ່ ຂາຍໄດ້ປະມານທິດໜຶ່ງ. ແຕ່ວ່າຍອດສັ່ງປີ້ງນະ ເບິ່ງແດ່ ສອງສາມຄິວແລ້ວ. ໄປ ຍັງບໍ່ໄດ້ເປີດຮ້ານ ຍົກໄປໃສ່ຕູ້. ລົດມັນກະຈອດໃຫ້ອີກ. ຢ່າອ່ອນແອໃສ່ພີ່ຂະໜາດໜູນະ ເອົາມາແຕ່ປາກ ໜູເອົາມາແຕ່ປາກຊ່ອງນະ 20 ໂລຄົນດຽວ.
ຄັນແໜ້ນນີ້ເອົາຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ເດ້ ພໍດີເລີຍ.
ແຕ່ເກົ່າເຮົາຍັງເອົາຂຶ້ນໄດ້. ນີ້ເດ້ຕູ້ ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ຕູ້ກໍຊິເປື້ອນຈັກໜ້ອຍ ອັນນະ 10 ໂລເດ້ເນາະ.
ມື້ນະເຮັດຈັກໂລ ທີ່ຫ້າບໍ່ ເທື່ອລະຫ້າບໍ່?
ອ່ະ หั่ນເທື່ອລະຫ້າ ຄັນหั่ນເທື່ອລະ 10 ພັດຢາກຕາຍອີກແລ້ວ ມັນເມື່ອຍ.
ຫຼາຍໂພດ.
หั่ນວ່າເມື່ອຍແລ້ວ ສຽບແຮງເມື່ອຍກວ່າເກົ່າອີກ. ຂີ້ງໍແຕ່ຕອນສຽບນີ້ແຫຼະ ມື້ກ່ອນນະກໍໃຫ້ອີ່ແມ່ຊ່ອຍສຽບລົງເບິ່ງ ໂອ້ ລະປ້ອຍ. ມື້ແລງເຈົ້າເຂົ້າມາ ຈັ່ງເອົາອອກໄປປະໄວ້ເດີ. ຄັນຊິປະໄວ້ຕອນນີ້ກໍຢ້ານມັນເນົ່າ. ຄັນເອົາອອກຕອນເຊົ້າພັດວ່າບໍ່ທັນหั่ນ ຄືແບບຕື່ນມາແລ້ວເຮົາກໍຕ້ອງມາເຮັດແຕ່ເດິກເດ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ຫະ. ນີ້ ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ອັນນີ້ຊິເປັນນົມ ອັນນີ້ຊິເປັນນົມ. ໂອ້ຍ ຕູ້ເຢັນ ຕູ້ແຊ່ ມື້ໜ້າຊິໄດ້ລ້າງເດີທຸກຄົນ. ນີ້ ອັນນີ້ຊິເປັນລູກຊິ້ນເນາະ ເອົາມາລຽງໃຫ້ເຕັມ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ນະ ຄືຊື້ມາແຕ່ມື້ກ່ອນພຸ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ຊິເປັນໝູປີ້ງ ໝູປີ້ງຍັງສ່ຳນີ້. ເຮືອນກະຊິຮົກໆຈັກໜ້ອຍ ເຄື່ອງເຮົາກໍເອົາມາທັນໄດ້ເຂົ້າທີ່ເຂົ້າທາງ. ອັນຊິເປັນພວກຂະໜົມ ອັນນີ້ຫາກະຊາມກັບກະຖົງ. ດຽວໃສ່ເບິ່ງ ອັນນີ້ມັນແບບເຮົາຈຳເປັນຕ້ອງໃສ່ ເອື້ອຍ ງານີ້ເອົາໄປໄວ້ພຸ້ນເອື້ອຍ. ອັນນີ້ເວລາເຮົາເຮັດແລ້ວເຮົາລ້າງເຄື່ອງລ້າງຂອງຫັ້ນນະ ກະຊາມເຮົາມັນບໍ່ພໍ. ໃບລະເທົ່າໃດນະ? ແລ້ວກໍກະຖົງເອົາມາແບບໃສ່ຜັກບໍ່ ຫຼືວ່າເວລາເຮົາລ້າງແລ້ວຢາກໃຫ້ມັນສະເດັດນ້ຳຫັ້ນນະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ ລົງທຶນໃໝ່ອີກແລ້ວຈ້າ ມື້ນີ້ລົງທຶນເພີ່ມ. ອັນນີ້ເພິ່ນຊິໄປຊັກເຄື່ອງເພິ່ນ. ອັນນີ້ຊິເປັນເຄື່ອງດື່ມ ເບຍລາວ. ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ຊື້ມາກິນເອງເດີ ຊື້ມາຂາຍຈ້າ.
<laughs> อันใหญ่ๆ นะ หมู่นี้นะมีแต่ของขายเบิดเด้อทุกคนเอ้ย กะเฮือนหาเงินกะจั่งซี้แหละเนาะ
อยากได้สั่งเลยเด้อ
แต่ละ 100 บาท
ไปส่งก็ 110 120 นี่แหละ
คันไปส่งก็ควรจะคิดเพิ่มนะ คันมาซื้อเองอยู่ฮ้านก็ 100
ไปส่งบ้านส่ง
ก็สิไกลโพด เบิ่งแน่ เอามาสองตั้ง เอามา 10 อันนั้น เอามา 10 ถาด อันนั้นเขาจองแล้ว อันนั้นหมากถั่วดินสิเอาให้อีแม่ตาก อันตามสั้นนี่ก็คือมีแต่ของขาย ยายตั้งแต่ประตูเฮือนเข้ามา อย่าว่าฮกเด้อ แล้วก็ตู้แช่ อันนี้ก็สั้นของขาย ก็เฮ็ดขาย ออกมาฮอดนาพอดี สองเฒ่ากำลังพากันกินข้าว
สอดหัวมันยังข้าวบ่สุกนะ แทนต้องสอดเด้อ
สุกอย่างก็กินอีก
เพิ่นเฮ็ดกินเองได้มื้อนี้ คือบ่ได้มีพริกมีหยังเนาะ โอ้
ไปขายมันพริกก็ได้
ผัด ผัดจืดบ่ บอกว่าสิส่งพริกไปเมกา ผัด อันนี้ก็บ่ใส่ฮอดพริกบาดนี้ ปาดโถ <laughs> อีพ่อไข่ต้มก็บ่กิน
ขายผักกะคือขายซะก่อน เทื่อมันคมเด้
อันนี้ข้าวนางซื้อมากินอยู่บ้าน
ต้องผู้เจ้ากิน
เบิ่งในเครื่องเอาคนมาแต่บ้าน ซื้อหมากไม้มาให้กิน
เดี๋ยวสิเก็บไปลงตลาด
อันดอกกะหล่ำพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเช้าอีกสิไปถ่ายสู่เบิ่ง มื้อนี้ไปตลาดค่ำมืด
เดี๋ยวกินอะไรพี่น้องมาเนี่ย
เป็นอันใดเพาะหอบนี่นะมันแข็งกระแดงอยู่แม่
แซ่บแล้ว
แซ่บอยู่
แข็งอยู่ มันแดด
หาอิหยังไปงวมมันไว้ปะแม่
สิขายเหรอ
ขายกับตัวมันเป็นดอกพร้อมกันเบิดแหละ
คิดว่าสิลงทุนซื้อผ้านั้นได้มาเฮ็ดอันฮาวและผ้าเฮ็ดถมนะ
บ่ เฮาเว้าอิหยังกองกิน
ยังหลายได้ตัวบ่ทันออกดอก
เออ นั่นแหละ มันออกจากหัวนี่นะ
จบแล้ว
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันออกหลายส่ำใด และกะที่ขายมันสิได้ทุนได้หยังบ่เนาะ ซองละ 250 หลายคนก็เป็นห่วงว่า มันคือสิบ่เป็นดอกดอก มันหน้าฮ้อน สวรรค์ก็ลุ้นคือกันพี่น้อง ก็ย้านมันบ่เป็นคือกัน แต่ว่ายังดีแล้วมันเริ่มออกให้เห็นแล้ว
เป็นนำคนดูแล คนดูแลดีออกคือเก่า
เงียบ
ดอกใหญ่อยู่ไหน
เงียบ มันพันธุ์ใหญ่
เข้ามาเงียบมาจากปลารุ่นเลย
เออ เงียบเถอะ
ดอกใหญ่ 10 บาท
ดอกใหญ่ก็ 20
ให้เป็นโล โลเท่าไหร่อยู่ปากซอง ถามเบิ่งอยู่
โลละ 40 พันเนาะแซง
50 บาท 60 70
โล 40 50 และช่วงนี้มันอึดนะ มันก็แพงขึ้น
ครับ มันบ่มีแล้ว ยามฝน
ได้กินแล้ว ได้ผัดแล้ว
หลายดีวะนะ
โอเค ทุกคน คลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วเด้อ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อ ไปแล้ว สบายดี พ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปหากินข้าวกินน้ำก่อน เดี๋ยวอันจังไปแส่นะ ไปแส่หมากไม้ให้อีแม่
คนละหน่วยเด้อ
หน่วยละเท่าใด 15,000 สองหน่วย 30,000 สองหน่วย 50 บาท
บ่หนัก อันนี้ครึ่งโลเลยดะ
บักองุ่นบ่ได้ อันนี้ครั้งแรกของปีนะที่ซื้อมาให้แม่กินเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิต แต่ว่าบ่เคยกิน
เออ บ่ได้ซื้อองุ่นอันนี้มากินจักเทื่อบ่อีหลี
เธอเลือกเหรอ
จักโลนะ
เจ้าเป็นคนเลือกให้ข่อย
บ่แม่น ยอง ยองหน่อย
ติดเบิ่งดูได้จักโล
มันติดกันเบิดเอื้อย มันโลปลาย โลปลายหน่อยหนึ่ง 120,000 เด้อค่ะ เยาะๆๆ โลเท่าใด โล 2 ขีด
1 ขีดบ่
2 ขีด
120,000 ตะกี้เรา 125,000 เลยนะ เบิ่งแนวใดเพิ่นมื้อนี้นะ บ้านข่อยมันบ่มี ข่อยสิซื้อเบี้ยมันมาปลูก แต่ก่อนสิปลูกก็ซื้อหมากมันมากินก่อน
ตายแล้วมาปลูก
อันนี้โลละ 50,000
มันหมากขี้หมู
อันนี้ป่งงามๆ ด้วย จะป่งแบบมาหาข่อยนะ โอเค เออ หน่วยใหญ่อยู่ได้แล้วเนาะ จักมันสิหวานหรือบ่ แต่ว่าหมากอันนี้มันก็คือปกติก็ค่อนข้างจืดๆ อยู่แล้ว แต่ว่าหมากกินแฮง
นอน